โอ้ยมันตามฉันมันหยุดเลยโอ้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 ยอย่าตามมานะเฮ้ย โอ้ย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  มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยชายโยฮิสะบันไซ แรงระเบิดมันไม่ถึงฉันน่ะไอ้กากเอ้ยถึงแม้มันถึง แรงระเบิดมันก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันใช้พลังงานในการเป็นโล่ แต่ถ้าฉันดูดซับพลังงานของแกล่ะ ฉันดูดซับพลังงานของแกไง ฮ่าฮ่าฮ่าพลังงานแกจะลดเร็วมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาพลังงานฉันคืนมานะ มันสู้แกไม่ไหวฉันไปซ่อมหน้าจอแล้วเขาฉันก็เลยมาดูดพลังงานแกไง เอ้ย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 ไอ้จีแมน ไอ้จีแมนล่อสกัดไม่ให้ฉันก่อนฉันจะดูดพลังมันจนหมดได้โลกมันจะได้ไม่มี เอ้ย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 ได้ไปกินเออเอาได้ไปกินว้าย โอ้ยล้มล้มล้มโอ้ยลุงกระทืบมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจีแมนอย่าให้มันยิงฉัน โอ้ยมานี่มานี่โอ้ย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  หนึ่ง เอ้ยฉันดูหลอดพลังงานก่อนเอ้ยฉันหลอดพลังงานทั้งหมดแล้วก็ฉันหายไปแล้วโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยพลังงานทั้งหมดแล้วฉันต้องถอยไปตั้งหลักก่อน โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ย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 จีแมนอย่าพึ่งเลยตั้งหลักเหมือนกันดีกว่า นี่คือคำพูดก่อนที่ไททันสปีกเกอร์แมนจะมาออกโลก คนในฐานทัพทั้งหมดพูดว่า ไททันสปีกเกอร์แมน พลังงานนายมีจำกัดนายอย่าใช้หมดเด็ดขาดนะนายใช้แล้วก็พักพักแล้วก็ชาร์จพลังงานบ้างไม่ใช่ต่อสู้อย่างเดียวโอเคฉันรับปากว่าฉันจะทำแต่พอสภาพตอนนี้ พลังงานทั้งหมดแล้วอะ ทำไงดีวะ มันสายเกินไปแล้วไปล้อมมันทุกคน นี่เนี่ย เอ้ยทุกคนล้อมมันไว้ก่อนล้อมมันไว้ก่อนอย่าเพิ่งยิงมันอย่าเพิ่งยิงมัน ล้อมมันไว้ก่อนล้อมมันไว้ก่อน เตรียมตัวปล่อยพลังพร้อมกันนะ10 9 8 7 6จะปล่อยวอร์ม5 4 3 2 1 0ถึงเวลาตายของแกแล้วโอ้ย หยุดเวลา พลังงานถูกจุดไว้ทัน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ไททันคอมแมนพวกมันถูกจุดเวลาเหรอ นายมาช่วยฉันทำไม ขอบคุณมาก ฉันไปก่อนแล้ว นายหนีไปก่อนเลย พลังงานฉันหมดแค่นี้แล้วแหละ เวลาหยุดเวลาหมด ฮะ เอ้ยแกมายุ่งอะไร ไททันทีวีลุมฆ่ามัน หนีไปไททันสปีกเกอร์หนีไป ไม่ ไม่นะเพราะฉันคนเดียวถึงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากนะไททันคองแมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย